เฮ้ยมันมาตุนมาละมารุน อันป้าระแวงฝนเนี่ย
ป้าเอาส้มตำแซ่บๆนะวันเนี้ย
อ๋อถ่ายวิดีโอ
อ่า
เดี๋ยวคดครกก่อน เอาอันนี้ออกก่อน
เอาปูปลาร้าธรรมดาธรรมดานะ
เมื่ อกี้ตำยำ ตำยำเดี๋ยวคดออกก่อน
โอเค เอาแซ่บๆเลย ส้มตำ โอ้โหเก็บของเหรอป้า กลัวฝนหรือว่าขายดี
ค่ะ กลัวฝนกลัวฝน
อ๋อคิดว่าขายดี
เดี๋ยวค่อยเอาออกอันเดี๋ยวเอามาเก็บแล้ว
อ๋อ แคบหมูไม่มีเนาะ
ไม่มีแค่หมูวันนี้ลูก
โอ้มาไม่ได้กินสองครั้งแล้วนะป้า
จ้า ป้าจะหยุดเด้อจะหยุด ไอ้มันนี่แหละไวๆนี่แหละ2-3 วันนี่แหละหยุดยาว
อ๋อ
ถึกไปธุระไปต่างจังหวัด
หนูก็เพิ่งมานะเนี่ยหนูไปบวชมาหนูเพิ่งมา
จ้ะนั่นแหละเพราะว่า ค่ะ
เพิ่งลาศีลมาเมื่อวาน
นู่นแหละ พฤษภานู่นแหละเจอกันใหม่
โอ้โหทำไมหยุดยาวจังอะ
เผื่อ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 เฉย
อ๋อ ไปทำนาเลยยังไง
ๆไม่ <laughs> ไปธุระ
คิดว่าไปลงข้าวก่อนไปหว่านข้าวก่อนอะไรเงี้ยขอลาไปเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยเดือนสองเดือน
ไปธุระอ๋อ ไม่ไม่ไม่ไว้ก่อนไว้ก่อนยังไม่ใช่
อืมไม่ใช่เนาะ
เอากระเทียมมา
ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องโอเค รับทราบ
กินแค่มะละกอเพียวๆเนี่ยเฉาะๆกรอบๆเลยเนี่ย
อืม
ไม่กิน
ไม่มีไม่กินเนาะ
ไม่กินหรอกค่ะขูดเฉาะๆไอ้ขูดน่ะ
เออ
มันไม่ได้เคี้ยว มันไม่กรอบ
เนาะ
เห็นแต่น้อยคนที่จะชอบ ป้ายังไม่ชอบเลยไอ้ขูดเส้นฝอยๆไม่เอา เนี่ย ต้นโคโลเคเลนั่นเลยอร่อย
เป็นตอนๆเนาะ
อาถ่ายวิดีโอไปด้วยนะ
อะไร
และมีเสียงด้วยนะ มีเสียงแม่ค้าด้วยนะ
นี่เราชอบเนี่ย
ลงโซเชียล
อืม
เหมือนส้มตำอะไรนะ เจ๊อะไรนะ
เจ๊ตอกแตก
เออ ไอเครื่อง
เปล่าแล้วอันนี้ส้มตำอะไรต้องเจ๊อะไรเนี่ย เจ๊เขียวเจ๊เขียวแซ่บ เจ๊อะไรเนี่ยหรือใส่ชุดเนี่ย
เจ๊บัวเจ๊บัว
อ๋อเจ๊บัวอ๋อโอเค
อันนี้เอียมเฉยๆชื่อบัวชื่อแม่สายบัวนี่ไงนะขนมจีนน้ำยาแม่สายบัวนู่นนู่นป้ายเขาอยู่นู่น
อ๋อเอ็มเนาะ อ๋อโอเคโอเคเว้ย
ก็เลย เก็บหนีฝนเฉยๆเดี๋ยวก็เอามาเลี้ยงของ
อืม แซ่บเนาะ
อ๋อต๊อกแต๊กเหรอที่ว่าใส่หมวกขายนะ
จ้ะ โอ้มีหลายเดี๋ยวนี้มันแม่ค้าต้มส้มตำยำ
เออนั่นแหละ
มีทั่วประเทศขายดีจะตายคนขายยำขายนี่รวยกันทุกคนเลยเนี่ยป้า
มีทั่วประเทศ ขายยำเออขายส้มเหรอยังอันนี้ยังไม่รวยเลยว้าว
วันหนึ่งขายเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วนะป้า ป้าเนาะ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ป้าไม่ป้าน่ะ
ไม่ไอเราไม่ถึงไม่ได้
ทำไม ป้าทำไมขายทำไมหน้าใสจัง
เอา อุ้ย
ไม่มีฝ้าเลยนะ
ใส่ที่ไหน
ปกติหนูเบนก็เห็นป้าเปิดหน้าแล้วอ้าวป้าสวยนะเนี่ย
นะ เอ๊ จ้า
ปกติมาปิดแบบแดดร้อนเนาะ แดดร้อนป้าก็ไม่เปิดให้หนูเห็นหน้าเนาะ
จ้า คนสวย
หนูก็ว่า
แห้งยองอ่ะ ฮะ
ถามได้ไหม
ค่อยบ่
หรือจะไปตัดออก
บ่ บ่เป็นหยัง
หนูไม่ได้ลง
2517
อ๋อ
ปีขาล อ๋อ ปีเสือ
17 หรอ
จ้า แล้วก็ 51 ปิดก่อน
ทอน 5 บาท
อาจารย์ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ได้ให้หนูป้าทายอายุหนูบ้าง
จ้ะ ใส่นี้นิดนึงนะ
ใส่ได้ คนสวย หนูชอบ
นิดหน่อย
แล้วป้าว่าหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ ก็ประมาณสัก 4 อ่ะ เลข 4 ขึ้นแค่นั้นแหละ แต่ยังไม่ถึง 5 เป็นน้องเขาอีกมั้ง
โอ้ย ก็เป็นน้องนะเนาะ ใครจะอยากอายุเยอะขนาดนั้นเนาะ ป้าก็ว่าไปดู โอ้ย จะมาถ่ายดู 55 หนูขึ้นรถเลยนะ หนูไม่ซื้อเลยนะ ตังค์ยังไม่ได้จ่ายด้วย
ประมาณหลายเลข 4 นี่แหละ
ก็
ยังเป็นน้องอีกเนี่ยเนาะ
ก็ไม่กินแล้วนะส้มตำเนี่ย อ่ะ
ตอกแตกเอ้ย เอา เจ๊ตอกนะคะ แซ่บเลยล่ะ อ่ะ
ร้านป้าเลยเนี่ย ป้าขวดให้ดูก่อน จับเอง
จะเอานะ โอเค โอเคเนาะ อะไรนะ นะ นะ อะไรนะ
โอ้โห
จะทำคอนเทนต์เหรอ
มาเป็นป้าไปลงวันนั้นก็ดูตั้งสองครั้ง
จะทำ เอามาให้ดูบ้างดิ กล้องจะ
ใส่มาเลยป้าใส่มาแล้ว โอ้โห เยอะๆ เนาะ พอแล้วนะป้า ไม่เอา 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 ไม่เอา